เราจะไปดูคุณแม่ว่าคุณแม่รู้สึกยังไงกันนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้ผมก็เพิ่งได้นี่เลยได้เงินมาสดๆร้อนๆจาก YouTube นะครับผมเพิ่งเอาไปขึ้นมาเมื่อกี้นี้ก็ได้เป็นเงิน ก้อนหนึ่งแหละ ก็ เนี่ยประมาณนี้ อืมก็ได้ก้อนหนึ่งแหละกะว่าจะเอาไปแบ่งให้คุณแม่ใช้นะครับผมแล้วก็เราก็จะไปดู reaction นางว่านางจะ ทำหน้ายังไงนะ แล้วเราก็มีอุ๊ย นี่ด้วย กระปุกออมสินที่ผมก็ค่อยๆหยอดไว้วันละสิบยี่สิบสิบยี่สิบแล้วก็มีนี่ให้ด้วย นี่เขียนว่าให้แม่นะครับผม ดูว่าคุณแม่ของเรา จะทำหน้าตายังไง ไปรอดูกันเลยดีกว่า อืม เป็น YouTube ก็ดีอย่างนี้แหละ youtuber เราจะไปดูคุณแม่ว่าคุณแม่รู้สึกยังไงกันนะ กันดีกว่า พี่ไผ่อยู่บ่เนี่ย แม่เอาเงินมาให้เอาบ่เนี่ย
โอ๊ย
เงินน่ะมักอยู่เด้อ
อืม
อ๋อ ไม่หยัง ปาด
อันนี้ได้เงินจาก YouTube มาแล้วสิแบ่งให้ไส้
โอ้ยเฮียเฮียเฮียปิวปิว
แบ่งให้แม่ไส้เอาพอแล้ว อันนี้ให้ตากล้อง
ย่อๆจ้าหนึ่งพันบาท
อันนี้อันนี้เอาให้พอสองร้อยพอ
พ่อเนี่ย
เนาะในกระปุกกันเด้เต็มเลย
มันก็มีตังในกระปุกด้วย
ไม่เอาผ้ามาเท
เอา
พ่อขึ้นได้หน่อยกู
ผ้าอยู่ใส่
เอาผ้าเช็ดตัวมา
จะไปซ้อม จักรยาน ขี่ขี่เนี่ย
บ่บ่บ่
จักรยานออกกำลังกายนะ
โอ้ยผ้ากระได
เท
อันนี้ เป็นเงินที่หยอดไว้ให้แม่นะจ๊ะ หนักมากนี่หนักประมาณ สิบกิโล
พ่อกะพ่อกะว่าที่ ที่ประมาณหกร้อยนี่แหละ
คือทำไปสอง
หกร้อยที่นี่หกร้อยที่หกร้อยเนี่ย
เดี๋ยวเราจะมานับกันว่ามันได้เท่าไหร่นะครับ
มันมีแต่เหรียญ มันมีแต่เหรียญบาทเนาะ
อย่าเฮ็ดดังปึงค่ะ
<laughs> มันจะได้หอดอันห้าร้อยบ่แม่เนี่ย
ฮอด ฮอดอยู่
หอดอยู่ดอก
หก เจ็ด แปด เก้า
เราจะมาคอยดูว่า
หก
มันได้ทั้งหมดเท่าไหร่
แปด เก้า
สองร้อยละ
บ่ได้พอบ่ได้พอพันเหลือเนื้อ
อืมได้อยู่ดอก
อืม
สิ้นเดือนที่ไม่ขอคืนเด้อ <laughs> ระหว่างที่คุณแม่กำลังวุ่นอยู่กับการนับเงินนะครับเราก็เราจะมาดูเชฟแป๋ว เขากำลังประกอบอาหารให้เรากินนี่คืออะไรครับ
เอ่อ
เอามา
ก้อยค่ะ
ก้อยดิบ
เนื้อวัวสด
อุ้ยมันหอมข้าวคั่วมากๆเลย
ข้าวคั่วคั่วเองค่ะ มันก็เลยหอมมากมาย
หอมมากหอมมาก
หอมจนขึ้นดังเลย
<laughs> ก็มีผักสด อุ๊ยตอนนี้เริ่มหิวแล้วล่ะ ได้จักร้อยแล้วแม่
ไม่ได้หลายร้อยแล้วเด้เนี่ย
อืม
แม่ที่นับว่าเหรียญสิบสักคนน่ะ
อืมอืม เอาหนาบซะหนึ่งจะกินข้าวดอกประเดี๋ยว <laughs> หิว
เออกินก่อน หาเหรียญสิบก่อน
ลาบดิบรอเราอยู่จ้า
หา สอง สาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอ้ยได้เก้าร้อยแล้ว
<laughs> เหลืออีกตั้งเยอะ เอานับต่อไป ลูกจะกินเขา <laughs> อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะก้อยฝีมือเราเอง
<laughs> ครับท่านผู้ชมเท่าที่เรานับดูเนี่ย ก็จะได้ประมาณ อันนี้ก็พันแล้วแม่เนาะ
พันกลัวเลย
พันกัว แล้วก็จะเหลือเหรียญอีก เหลือเหรียญอีกแล้วก็ เนี่ยก็จะนับนับนับรวมกัน ก็คือ ให้คุณแม่นับตั้งแต่บ่ายสองโมงนะครับ ตอนนี้ก็คือบ่ายสามแล้ว เป็นชั่วโมงแล้วยังบ่แล้วอยู่เงินไหล โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นคลิปนี้วันหนึ่งต้องขออนุญาตลาไปแล้วนะครับผมพบกันใหม่ที่คลิปหน้านะครับ ฝากช่องเล็กๆ น่ารักน่ารักแบบนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจท่านผู้ชมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้วันหนึ่งด้วยนะครับ พบกันใหม่ที่คลิปหน้า วันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย คุณแม่บ๊ายบายนะจ้า
บ๊ายบาย
อธิการ
บ๊ายบายค่ะ
<laughs>